โยนลงเลยติ จะเก็บไหมบ่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ เราก็จะมาเอาเหล็กลงแล้วจากหลังจากเอาเหล็กขึ้นอยู่ด้านหน้าองค์ปู่นะครับ ริมถนนนะครับ เราก็จะเอาเหล็กลงนะครับตอนนี้ อันนี้นะครับ
โอ้ยโทรศัพท์ก็ถ่ายบ่ได้
ใหญ่
มา ไปกัน
ซ้ายงัดขวาอยู่ หน้ากี่ลี เอ้ยระวังหัวครับ มันก็ซ้ายก็ขวานะ เอฟ ซี
โยนเลยหนึ่งสองสาม
อันยางอันนี้เด้ เอาลงนี้ก่อนเนาะ เพื่อเพื่อจะไปเห็นอย่างอื่น พอดีเอาตรง นี้ออกก่อนให้พ่อใส่ถุงมือก่อน มันจะแปน ว้าย
งัดงัดกันเลย
ใช่
ระวังเด้อ
ระวังหัวครับ
ตัด วางหัวเด้อพ่อ ไปเก็บอันนี้หน่อย
อืม เอาพื้น ผมตัดลงนี่ก่อนเด้อ ไหล จะมันดีดใส่รถเขา พี่ดูนะอันประคองซอยเราเนี่ยมันนักแฮง จันจันดีดใส่รถเนี่ยนะมันสิขูดรถเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ มันนักแฮงเออประคองซอยเพิ่นเลยโอเค ตั้งก่อนก็ได้ตั้งก่อนพ่อ เออตั้งก่อน มันต้องใช้สองคนเอฟซีมันนัก
ออกไปนอกเลยพ่อ ไปเข้าไปข้างนอกเลย
อย่างน้อยๆก็ได้ประคองซอยกัน
อันนี้ลง อันนี้ลงมากินข้าวเที่ยงกันก่อนเนาะ
ใช่
เพราะมันเที่ยงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพัก อันนี้ก็เที่ยงแล้วนะ เอฟ ซี
จ้า จ้า
บาดเสียว บาดเสียวมันดีด
ที่สองก็อยู่ด้านบนนะคะ ช่วยกันก่อน
มีตะของงอ
กล้องหนูก็ถ่ายไม่ได้เต็ม
ทำไมเหรอ
เต็ม
เต็มบอก
เออ
เอา
ตั้งหัวมัน
ก็กล้องหนูนาก็ถ่ายไม่ได้นะคะ เอฟ ซี หนูนาพาไปดูนะคะ ไปให้กำลังใจหนูนาพาไปดูด้วยนะ
จะได้พ่อขึ้นมาบ่ได้ พ่อลง
จากด้านโน้น
ใช่
หนูนาช่วยเด้อ
พี่เฟื่องยกนิดนึง กัน เอาเอายกให้มันพ้นไอ้ราวนี่พี่ ยกให้พ้น เอออีกนิดนึงเออ
อืม
อ่ะพอพื้นก่อน
คนสูงเหลือเกิน
เออ
เดี๋ยว
ระวังมือเด้อมันหอยตัดนะมันคมครับ
เป็นนวลเด้อเอาเข้าไปเลยทั้งนั้น
ช่วยเยอะๆนะคะ เพราะว่านะคะ มันก็
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโรงงานเหล็กอ่าลุงพลนะครับ
รอรอ
อ่า
รอ
รับ
รอเขาว่าเราซื้อ
ครับผมรับซื้อของเก่า
พ่อระวังหัวนะ พ่อดึงข้างล่างระวังหัวเด้อ เอาข้างบนก่อน เอาข้างบนก่อนดีไหมพ่อเดี๋ยวมันจะหล่น
มันติดอันนี้พี่พ่อ
คือพ่อขึ้นไปสองคนไปผมมาทำเลย
พ่อขึ้นไปสองคนก็ได้ข้างบนน่ะ
คือมาทำไปเลย
มันมีแต่อันงอ
เออ
นั่นแหละ
ไม่ได้เป็นกลาง
ระวังนะระวังเด้อน้องอดิศร ระวังเข่าตัวเอง
วางระวังมือ
ๆเนี่ย
มือมันบาดอ่ะยกยกจักหน่อย
พ่อไปทางโน้น เข้าไปทางโน้นมาหนูนะ
หนูนากับพี่
ระวังมันดีดใส่หน้า
อืมอย่าตะดิดอย่างเดียว
เออนั่นล่ะ
อย่าตะดิดอย่างเดียว
พ่อระวัง
พ่อระวังเด้อ
อ้อ แปะเข้าไปเลย
ไปไปทางไหนเออ
แปะเลย
ไปพูดเลยบ่
เอาบอกให้เตียงจังหวะกันเด้อ
อย่าทิ่ม
เออ
ฮะ
ขา
ยกออกบาดเลย
ขา
เออ
ขามันทำมันขา ขาข้านี่โอ้
ระวังเด้อ
ยางไม่ได้นะมันดีละ
เดี๋ยวก็ไปจริงๆนะ
จะสอบไปแยกไว้เผื่อเอาไปตู้เย็น
ตัดต่อข้างหน้าเลย
โอ้โห อันนี้ถ้าลมมานี่
เมฆมาพร้อมกับ
คน คนหรือว่าร่มจะไปก่อนเนี่ย
เด้อเด้อเบิ่ง
พอดีๆเด้อ
ไม่ได้สงสารไอ้ คนร้อนนะกล้องร้อน
ไม่ได้สงสารเลยเหรอ โอ้ย
ส่วนมากอ่ายูทูบจะสงสารอ่าร่มนะสงสารกล้องนะ
หนักเด้อเด้อ
หนักด้วยนะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าไหนพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
อ่ะไม่โยนนะไม่โยน
นี่พี่ช่วยแปะนี้เลยเรา
เอาจับเด้อระวังมันบาด
เออนี่เออ แปะเข้าไปดีเลย
ไหน
เดี๋ยวนะ
มาผมแบกคนเดียวก็ได้ไหม
<laughs> เมื่อกี้ขยับขยับกล้องหน่อยๆร่มเมฆบังแล้ว
เอาบังแล้วป่ะ
เอาไปตรงนี้นึง
โทษทีโทษที
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเออใช่
ได้บอกว่า
เดี๋ยว
มันติดฝั่ง
ผมออกอ่ะ
พ่อระวังนะพ่อ
เอาเอาตัวใต้ก่อน
เอาตัววีออกก็ได้
เอาเอาตัวน้ำพอก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
หนูนาไปทางนู้น
ระวังหัว
ฮ่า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 
ตัววี
<laughs>
ฮ่า
ตัววี
เอ
ยกพ่อ
เดี๋ยวได้
ระวังระวังระวัง
เอา
ประคองซอยเพื่อนเนี่ยเออ
สองสอง
ประคองซอยเนี่ย
นั่งตรงนี้ ปั๊บแล้วก็ขึ้นปั๊บ
ระวังคมมัน มันคม
เออต่อไปก็เหลืออันเล็กแล้ว
ระวังคมมัน
เอายางไปห้องไว้
ย่างออกจากนี้ปะ ย่างย่าง
มาทางนี้ก็ได้ ทางไหนก็ได้
เอาทั้งก้นนี่ละ
มาทางนี้อะไรป่ะมาเลย
พี่นะถอยนิดนึงนะระวังตัว
ไปเลย
ไป ออกเลยนะออกเลย
เออมีแต่ปูแห้ง
โอ้ยฝ่ารถคนมาหมดเลยผมมาจะแบกมาเบิดหัน
โอ้
เอาลงไหม
ผมไปยังยังเรือลายอยู่
โอ้ยเบิดเลยเบิดแล้ววะ
ระวังระวัง งั้นรอบต่อไป
นี่นะคะก็ขนหมดรถแล้วนะคะ เอฟ ซี ช่วยกัน
ผมก็พูดไปงั้นแหละครับผม
สำหรับ
หากินข้าวกินน้ำก่อน
ก็ขนของมานะคะในเที่ยวที่สองนะคะ เอฟ ซี
เกิดลูกคนเลยบอกว่า
ก็อย่าลืมนะคะ
นะครับก็
คนที่มาช่วยคนนะคะก็ฟื้นนะคะน้อง
พี่เฟื่องคะอันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
น้องนุกกี้นะคะ
รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
น้องเมฆ
ไปดูอีกจุด
นะคะเฟื่องบุญ Channel ค่ะ รอบที่สองค่ะ
เมื่อกี้พวงกุญแจมันหลุด พวงกุญแจห้องเนี่ย ใช่ไหม
แล้วกุญแจล่ะ
นั่นสิกุญแจอยู่ไหน
เจ้าเมื่อยกินข้าวกันมาพอเอาเลย
ไปกินข้าวค่ะ
ได้ก่อน
มาพักเที่ยง
ปูอยู่นู่นแหละปูพองอยู่นู่นแหละ
ก็รอบที่สองนะคะที่ได้
บรรยากาศคนเหล็กนะ
รถฟื้นนะคะมาช่วย
ก็เดี๋ยวพักเหนื่อยกันค่อยลุยกันใหม่
ดูกันต่อนะคะแต่ว่าปัญหาไม่ต้องห่วงนะแม่บอกว่า
ปูพองก็ช่วยตั้งหลายรอบนะฮะ เอ พี นะสุดยอด
โอ้ยมันจะใส่ได้ สามชั่วโมงบ่เนี่ย เมื่อวานนี้ก็ใส่แล้วล่มใช้ได้ไม่เกินสามสิบนาทีมันล่มมันพาไป แล้วต้องมัดใหม่
เราเมื่อกี้ที่เห็นคือยังไม่มีใช่ไหม
ไม่เผื่อติดล่มเผื่อได้ประโยชน์ไงเผื่อทำงานอย่างเงี้ยมันต้องยกขาล่มใช่ไหม แต่ว่าทำงานแบบเนี้ยถ้ามันติดแบบเนี้ยขับไปของเขาก็ได้ เลื่อนได้นะ
ขอบคุณนะ แปดสองหนึ่ง เอฟ
อันนี้ก็ล่มพวกพื้นนะผมยึด
สองหนึ่งวันนี้ นะ ขนเหล็กนะครับ
ไปแล้ว
เตรียมพื้นที่
ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้คุณฟื้นด้วยนะครับ
ที่
เป็นกำลังใจให้กับเต่าอยู่กรุงเทพของเราด้วยศูนย์เก้าสองศูนย์สองสี่เจ็ดห้าสองหกแอด
ด้วยกันด้วยนะคะ
Official นะครับ
ขอบคุณพ่อฟื้นมากๆนะคะ
ค้า ของไม่ผัดเมืองครับนะครับและ
ครับ
ถ้าไม่ได้พ่อฟื้นนี่คง
สินค้าอื่นๆนะครับ ทุกผลิตภัณฑ์นะครับ
พากันลิ้นห้อยแย่เลย
สั่ง
ขนไปขนมา
ได้นะครับเก้าสองศูนย์สองสี่เจ็ดห้าสองหกแอด
วันนี้ทั้งวันคงจะไม่เสร็จ
พี พี Official ครับผม
ค่อยไปอีกสองเที่ยวก็เสร็จ
ประมาณนี้นะเอฟ
พ่อฟื้นบอกว่า
ซี เราไปพักหนึ่ง
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณนะครับ